ถึงสนามแล้วทุกคนกว่าจะมาถึง สามสิบแปดวัน ว่าวยักษ์ทุกกลับมาสามล้อ นู่ เอฟ ซี นู่ว่าวทั้งเพ ว่าวเครื่อง
Sorry ass D J.
ยูสบสวัสดีครับยูพอบางยาเสียนว่าวยักษ์
เริ่มก็ตาย
เยี่ยมมา วันนี้เราจะเอาจุฬายักษ์ไปแข่งกับวงเดือนบ้างนะ
แข่งกับลาไป
อ่ะลาไปก็สู้แล้ว ใช่ไหมพี่ตูน
ธรรมดาเลย
เออมาดูกันว่า เราจะชนะหรือเปล่าเราไปขึ้นรอของมันนับก่อนเพราะของมันนับอีพีที่แล้ว แต่ของเราจะไม่หักเพราะของเราตึงบังวุฒช่วยเร็ว บังอัด มามากุมหัว
บังอัดถือบังอัดบังอัดถือ
อ่าบังอัดถ่ายบังอัดถ่าย เอาบังตูนหุบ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 วางละเอียดหุบรองข้างพร้อมๆกัน อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดข้างบนอยู่นิดนึงเดี๋ยว โอเคอ่าอ่าอ่า อ่าอ่าสบายแล้ว สบายแล้วอ่าอ่า ติดเลย อ่าปล่อยเบาๆอ่าอ่าเราเชียนอยู่แล้วโอ้ยหลุดมาได้แล้วทุกคน
อ่าถูกต้อง
ติดจกติดจกโอเคบังคับตามมาพี่ตูนไป
ไปบังอัด
โอเคมาดูกันว่าว่าวจุฬายักษ์กับวงเดือนยักษ์
เดี๋ยวมาถ่ายต่อนะ
ของทำไมก็เอาลงมาแล้วอ่ะ มันมันเริ่มลงมาก อะไร มา มา มาทุกคน เราได้บังอัดมือถ่ายจากประเทศนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังดูก่อน
ว่าผ่านไหมใช่ไหม
บังหันมาดูก่อน เห็นว่าบังอัด
บังตูนก็ได้อะ
โอ้ย
อะไร
กบร้อง
ไม่แองแอง เสียงแองดังดีที่นี่
โอ้ยถึงมือถึงมือบังวด
จริงเหรอแล้วบังวุฒเอาลงมาทำไม
ถึงมือ ถึงมือมันว่าเอียงอยู่นิดนึง
หมดลมหน่อย
นะว่า ขึ้นรอยอยู่แล้วล่ะมันไม่ใช่มีคนโบนนี่บังเมื่อกี้ผมโยนเอาก็ขึ้น
อ่าบังอัดเบอร์น้ำเห็นได้ไหม
มาเดี๋ยวผมโบนให้เอง
ได้จะไปบังอัดถือ
ตัวใหญ่ขนาดนั้นผมโยนไม่ได้
เฮ้ย เอาบังคับถือ
เอาไปตูนไปบนอาจารย์เลย้นะ
อุ ยลมดีอ่ะ
ไม่รู้ไหนไปตูนเออไป
เดี๋ยวให้หลาใบเขาขึ้นก่อน
พี่ตูนไม่ไปบนที่นู่นเลยอาจารย์เลยไป อ่าไปเชี่ยบังเอียดอาจารย์เลยไป วิ่งเลยพี่ตูน
โอ้
อันหน้าเร็วเร็วเร็วลงมา
โอ้ยโอ้ ลงมาดิ
ลงมาเร็วเร็ว
น้องฟัน
ตากล้องเร็วเร็วพี่ตูนเร็วพาไปอาจารย์เลย
ขอต้องหน่อยนะ ขอต้องอย่า
ทุกคนว่าวยักษ์
โอ้ย โอ้ยอย่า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 ครับ
พาไปไม่เรา
น้องสายชื่อ
ให้ให้บังหมัดเบิ้งก่อนให้บังหมัดเบิ้งก่อน
อันนี้ชื่ออะไร
เอาพี่ตูนหน้าไปก่อนพี่ตูนหน้าไปก่อน
ขึ้นแล้วน้องวน้อง
บนเลยพี่ตูน
โอ้ย
งัดเราบนแล้วไม่เกี่ยว งัดเราบนแล้วไม่เกี่ยว งัดตากล้อง ตากล้องเราบนแล้วไม่เกี่ยว ตากล้อง ตากล้องเราบนแล้วไม่เกี่ยว ไม่มีลมบังตูนบนใหม่
ไม่เชื่อ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ผมไม่รู้ พี่ตูนไม่ล้มบนไหม พี่ตูนบนไหม พี่ตูนไม่ล้มพี่ตูน อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวแข่งเดี๋ยว มาก็ตามมา ตามมาตามมาเราพื้นที่เยอะไม่ต้องกลัว เดี๋ยวติดลมบนก่อน เดี๋ยวเราก็จะหยุดได้ ใช่ไหมตากล้อง
ใช่
ตอนนี้เราจะวิ่งไปถึงถนนเลยใช่ไหม เออจริงนะลุง
รู้รถ ไม่มองรู้ชน
ไม่มองรู้จริงเลย
โอ้ขึ้นแล้ว สายตึงแล้ว
โอ้ สุดยอดเลยบางอัน ปล่อยไปเลยน้องอันเนาะ
อืมไอ้สูงเลย
เดี๋ยวเรา
ติดลมบนเลยนู่นตัวนู้นล่อนไปแล้วนู่น
เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรอว่าวงเดือนยักษ์เนาะมาเร็วบางอัน
ล่อนมันอยู่บนเครื่องบิน
หรือว่าเราปล่อยให้เต็มสูบก่อน
เอาให้สุดเลยเออ
เนาะ เดี๋ยวมันจะได้ไม่ตกเนาะ
แข่งกันวงเดือน vs จุฬาใครขึ้นดีกว่า
เออแล้วบางอันว่าตัวไหนชนะ
น่าจะวงเดือนมั้ง
เฮ้ยใจเย็น
เพราะว่า จุฬาตัวใหญ่เกินแต่ว่าน่าจะเชือกขาดแล้ว
ไม่ได้
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยแทงดีไหม
ดูบางอันดูดู ดู โอ้โหได้อยู่บางอันเออ เดี๋ยวเราพาไปตั้งบนเวทีเลยเนาะ แต่ว่าวงเดือนไม่รู้มันคือบ้างนะไม่รู้ขึ้นได้ไหมลมปันนี้วงเดือน
บนลงนู้นขึ้นแล้วเหรอนุ
จริงเหรอ
ใช่ เหลืองเหลืองเขียวแดงนุ
เพราะว่าลมมันยังไม่ค่อยต่อเลยตรงนั้นเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวของเราเริ่มติดลมแล้ว
โอเคติดลมแล้วมั้ง
เราจะปล่อยให้สายไปเลย เพราะว่าของมึงใหญ่ขึ้นง่ายเนาะเฮ้ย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  ดูบ้างโอเคไหมโอเคนะสองดอกได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวเมียชักว่า ไปไหนวิ่งเหรอเล่นบอลเนาะ ลมไม่มีเลยเด้แต่ว่า ไม่เป็นไรเราปล่อยสายไปเลยเนาะเราปล่อยให้มันตกไปเลยเนาะ
อืม
โอเคทุกคน เอาเลยลูกเอาเลยลูกเออ พอเราขึ้นหน่อยแล้วไม่ต้องกลัว ปล่อยถึงลมบนไปเลยเอา เอาเบรกปั๊บแทงทันที งัดดูงัดดู แทงลูกแทงไม่แทงโทรหรอกมาแรงพาเราบ้าน โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ถูกลมเลยเบอร์มาแล้วมาแล้ว สวยบังอาจสวย โอ้ย
เอ้ยอ่ะ
ว้าตากล้องเราก็นอนนั่งถ่ายแล้วนู้นจริงแล้วนี่ นู่นว่าวตัวนู้นชอบอยู่กันนะ ของหมัดขึ้นดีเนาะของหมัดเนาะ
อุ้ยเหลาใบขึ้นเร็ว
ของหมัดขึ้นดีนั่นเนาะ เซ็งของเลยเนาะ
ใช่
จวดนั่นเนาะเห็นของเขากินลมดีแรงวะ ของเราไปเชื่อไม่เราเลยเพราะว่าลมหมดแต่ว่าข้างบนนู้นยังลมนะ โอ้ของเราเผากันเดี๋ยวก็ตกลมก่อน เดี๋ยวเราตกลมก่อนหมดเขตนี้ตกลมแน่เดี๋ยว โอเคไหมตากล้อง
โอเค
ไปอยู่ตากล้องว่าโอเค อืมเรียบร้อยสู้ของเราไม่ได้ใช่ไหม เออเออเออ เนี่ยมันตากล้องไม่ต้องกลัวไม่เกินสามวันนะ
โอเค
ตากล้องถอดเกือกแล้วเนาะ
ใช่
อืมตัวนี้ก็พัดแล้วตากล้องเออ มีลมไหมไม่รู้เห็นเขาพัดกันหมดแล้ว แต่ของเราน่าจะไม่พัด อ่าตากล้องมาแล้ว
เอาแล้วใครหมดก่อนแล้ว
ใช่หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเราจะทิ้งขดแล้วเราวิ่งตามเนาะ ดูนะทุกคนมันจะทิ้งขดเดี๋ยวเราจะวิ่งตามเดี๋ยว เดี๋ยวให้หมดเกล็ดก่อนเดี๋ยว โอเคอุ้ย อุ้ยดูลมแล้วอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย พี่ปานเตรียมนะเดี๋ยวป้าจะปล่อยขดนะ เออเยี่ยมไปเลย จัดไป แบบนึงพร้อมยัง
หมดกดยัง
หมดแล้วนี่
รอไหน
พร้อมยังพี่ปาน
หมดแล้ว
เตรียม พร้อมนะ
หมดแล้วลุก
มังวุฒตาเลย มังต้นตาตรงนั้น มังเอียดจะทิ้งขด ไม่ปิ้ว
โอ้ยเชือกบ้านโว้ย
โดนไหม
ไม่โลดนะ
โดนมากมาก อ่าไปแล้วตากล้อง ตากล้องมาเด็กถึงมาโดนแล้ว มาเร็วตากล้อง โดนยาของมึงไม่ขาดตัวเดียว
อัดตุ้ย อัดตุ้ยอัดตุ้ย
โดนไหม โดนจี้เลย
อัดตุ้ยเจ็บเต่า
น้อย
อัดตุ้ย
เลยไม่เห็นเลยเนาะ ไม่โดน
เอือ
รอป้าเก่งแล้วเดี๋ยวเราเอง
โดนไหมอ่ะ
โดนเขาถามว่าโดนเชือกไหมโอ้สาพาวิ่งมาตากล้องเดี๋ยวไปตาตรงนู้น
บังมา ถามว่าโดนลมไหม
เอาถือนี้ถือไว้ก่อนเดี๋ยวมึงบนตัวนู้น
นี่บังวุฒมาเลย
ตามกล้องตามมา
บังวุฒเออบังวุฒ
ไม่ใช่
อัดตุ้ยหนัก
ครับ บังนับพอหรือยัง บังนับผ่านหรือยัง เสร็จหรือยัง แล้วหมดเลย
ตัวนั้นช่วย
นี่ทุกคนบ้าบังมาดบังมาด
ตัวนั้นใช้โรงแรม
มาเร็วตากล้องเดี๋ยวเราให้บังนับไปบนไกลๆเลยที่เราแทงน้ำไปนะ บังนับ
กินลมอ่อนนั้นแกะได้
ไม่หยดหยดหยดตรงนี้บนเขาโดน
แต่มันก็ไม่เป็นไร
ไม่เพื่อเรานี่หว่า เดี๋ยวนี้เราทำมันนู่นดีกว่า เดี๋ยวเราไปบนที่แทงน้ำทีเดียวเลยนุ๊กขึ้นหมดแล้วนุ๊กบังนับ
ใช่
ซ่อมดีเลยไหม
สี่ตัวขึ้น
ไม่พื้อเราให้เซียนซ่อมไม่ต้องกลัว
หนึ่งสองสาม สี่
ถ้าไม่ใช่เซียนซ่อมไม่ถูกเราเดี๋ยว นู่นเห็นไหมทุกคนมาดูนี่มันนับซ่อมเหมือนไม่ไม่ไม่อยากเลยนี่ นี่ตากล้องมาดูไว้ ไม่พื้อไม่พื้อเขาไม่เห็น
ข้างไหนอะมึงเนี่ย
อันน่าอันน่า
ข้างนี้
ซ่อมไม่รู้เลยว่าข้างไหนอะ อะไรมา ได้แล้ว อ๋อขึ้นแล้วรอบนี้ ไม่รู้ไงเรา โดนลมหยาบตอนนั้น
ตัวไหนไม่ลง
ตรงมาด
ไหนอะอยู่ไหนอะ
หัวลอยอยู่สีเขียว
โอ้ขึ้นดีไหนเชือกอยู่ไหนอะ
ขึ้นดี หัวไอ้บนนู้นถืออยู่
โอ้โดนลมดีเนาะโอ้มัน
อ๋อใช่เอามึงนับป้าไป
มันร่อนอย่างนั้นเลยเหรอเฮีย
ใช่ถือไปมันเลย มึงนับป้าไปที่เต็งน้ำเลยนะ มันกูจบแล้วไหม
อาต้อย อาต้อย
แทงน้ำเลยมึงหนับแทงน้ำเลยมึงมาอย่าขึ้นก่อนให้เราขึ้นก่อนมึงมา เดี๋ยวลูกพี่มานี่ก่อนดิ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมึงหนับพาไปเลยพาไปที่แทงน้ำเลย
แทงน้ำเลย
เออของมึงหนับวิ่งขึ้นยากเอง เอาไว้ทีเดียวหมดสายไปเลยอืมเรียบร้อยนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไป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  แทงน้ำเลยแทงน้ำตากล้องมานี่ตากล้องตากล้อง ดูดูตากล้องดูดูกดเชือก ถ่ายแล้วใช่ไหมตากล้องนั้น
ถ่ายแล้ว
โอเคดีมาก นึกว่าเราเล่นไปสามวันแล้วไม่ถ่ายทีมั่วเลยเนาะ มึงน่าพาไปเลย เอาให้ปะเป็นลมไปเลยเนาะ ข้าไม่มีลมนะ
มาเราขึ้นพร้อม
มึงน่าพ่อ เตรียม โอ้โหของแท้แบบนี้ โอ้ตากล้องตามมา
แน่นอน
แน่นอนจริงไหม
รอจับแน่นี่
ว้า ไม่โดนลมเลยเห็น ตากล้องที่มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บิลันมึงเล่นบอลตัวไหนอยู่
เออบางเอียดบางเอียดนี่
บอลกาก
ตากล้อง
เอามือ
ลอยลมเลยตัวนี้มึงนะเออ
ติดลมบนไหมอ่ะ
ไม่ถึงลมเลยนี่มึง ตากล้อง วันนี้ไม่ชอบกินลมเลยทำไมไม่รู้
สูงสูงมากเลยยังไม่ติดที่
เพื่อนขึ้นหมดแล้วเนาะ
ตัวอื่นติดลมบนหมดแล้ว เหลือแค่ว่าววงเดือนตัวเดียว
แต่ว่าขึ้นดีแต่ว่าเนาะ
อืมอุ้ยแทงแล้วนุ
โอ้ มึงนับ
แทงก้น
พ้นหัวแล้ว
โอ้ย มึงเอียด ทำไมแทงหัวอย่างนั้นอ่ะ โอ้ยกดผิด
ครับ โอ้ชัดเจนแล้วมึงเนี่ย นับ มันไม่ถูกลมเลยนะเบอร์ ตากล้องตามมา
ถึงมือไหมไม่ถึง
นับ ขึ้นไปวิ่งหาไหม ตากล้องตามมา
แล้วลำนี้วะ
เลื่อนออกไหมเลื่อน นั่นไอ้ตรงนั้นอ่ะขึ้นมาอยู่ผูกกับตรงนี้
ไม่มันขึ้นอะไรมันเออแต่ว่ามันลมมันไม่ค่อยแข็ง
มันขึ้นแล้ว
เพราะว่าวันนี้ต้องใช้ลมแข็งเนาะตากล้องเนาะ มาดูของบังเอียดนู้นตั้งมองอยู่นู้น
เออ
เดี๋ยวว่าบังหนับจะวิ่งในแอคทีเอา
แล้วลมไม่มีอ่ะ
ไม่ถ้าบังหนับไปบนที่แทงน้ำต้องขึ้นแน่
แล้วเมื่อกี้เกือบแท่งน้ำไม่ถึงที่เหรอ
ไม่ถึงที่ ดูแทงน้ำดูบังหนับขึ้นไปอยู่บนแทงน้ำสูงนู่นนี่เป็นลมบังหนับว่ะ
คนเหรอ
ไปลักทีเลยตรงไหนที่ ขึ้นแล้วนี่บังหนับบังเอียดวิ่งแค่ตายเดียวพาเก่งหนัดลงนะเออ
ทำไมขึ้นแล้วอ่ะ
รอบนี้ถ้าไม่ขึ้นแล้วเราก็พักเลยเหนื่อย บังหนับเดี๋ยวลงมาแล้ว มึงหนับไปยืนบนแทงน้ำเลยนะ
สุดนู่น
ไม่ใช่อันสูงนะอันต่ำก็พอ
สุดนู่นเลยเหรอ
ของแท้ไหม นู่ของบังเอียดได้ไหมขึ้นดีไหม นู่ของหมัดถูกลมดีของบังหนับไม่โดนลมเลย มันอยู่ที่สูตรนะทุกคนการทำว่าวตากล้อง ถ้าว่าคนหล่อมันบังเอียดทำว่าวจะขึ้นดีมาก อะไร ฮ่าวัง เฮ้ยขอเจี๊ยกขอเจี๊ยก พามึงนะพาไป ไอ้รอยพี่ตูน อืม แลอะไรไม่รู้
โอ้ยเมื่อกี้นี่
แลอะไร ฮะ ขึ้นดีไหมอะไรดิ
ดีแล้วอ่ะมัดเลย
อืมอ่ะไม่ต้องต้อง ฮะเดี๋ยวเราพาเชือกข้ามฝั่งนู้นไปดิ พาข้ามฝั่งนู้นไป
อุ้ย ดู
ข้ามไปเลย
หาบังเอียดคนดูมาแล้ว
มาแล้วเหรอ จริงเหรอ
เอาบังเอียดแต่แล้ว
ตอนนี้เราให้ปล่อยทีเดียวไปหมดเกต มังนับขึ้นไปมันแทงน้ำเลยไปมังนับขึ้นมาแทงน้ำสูงไปดู หลับแล้วเหรอ อ่า อ่า แล้วเบอร์หันยังทุกวัน ฮันนุก เอามาจะ พ่อพ่อไปไหนนู้นไปขึ้นแทงน้ำจริงนู้น ไม่รู้ เปลี่ยนพร้อมเปลี่ยนพร้อมแต่กล้องพร้อมไหม
บอมแล้ว
พร้อมไหม
ทำไมขึ้นแล้วอ่ะ
ไม่ขึ้นครับไม่รู้เลยโบโล ตากล้อง
หนักไหม
ตามมาไม่รู้เว้ย มาดวิ่งไปโน่นเลยมาด
อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ
ตากล้องตามมา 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 ตากล้องตามมา
ขึ้นไหมบังเอียดติดลมบนยัง
เดียวเลยขาไม่ได้เอาถือถือก่อน แต่กล้องถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่ ติดลมยัง
ยังเลย
อ๋อโหลสาไปเดินไปตั้งไกล
อืม
สรุปตัวนี้
ขึ้นยากต้องลมแรง
ลำดับสี่เลย
มันของใครชนะตกลง อ่ะ มังงัดของใครชนะตกลง
อัดตัว
มังงัด
ครับอืม
ของใครชนะตกลง
พันพันพัน
ของใครชนะ
ดูแล้ว อ่าจุฬาของบังเอียด
เอ๊
ชนะอยู่ดี ลำดับหนึ่งเพราะว่าขึ้นสูงกว่าเพื่อน บังเอียดนู่นเอาว่ามาเล่นแล้วเหลาตัวนู้น
เออไม่ฟื้นไม่ฟื้น เดี๋ยวแอบไปก่อนครับ คนบนจะเป็นลมแล้วตัวนี้ไม่ขึ้นที
ติดลมแล้ว
ฮะ
ติดลมแล้ว
ไม่โดนที่
เอาล่ะคิดว่าโดนแล้ว
แล้วนุจุลาผมขึ้นหล่อนุบังเอียด
ฮะ
ไม่อยากจะขิง
โอ้เห็นของมึงตนก็ขึ้นของมดก็ขึ้นของเอกก็ขึ้นดีเนาะ ตัวนี้ตกลมยากมากเลยแต่ว่า เดี๋ยวเอกจะทำให้เล่นขึ้นได้เลยคอยดูนะ ฮะ
ดูสูงถึงดาวอังคารเลย
นู่แล้วว่าบังเอียดนู่ขึ้นดีมากตัวลมดีไหม
ผ่าหัวแล้วนุ
ตากล้องตัวลมดีไหม ตัวลมดีไหม เนี่ยตกลมไหมทุกคนตกลมไหม
หนักไหม
ไม่หนักอะไรดีเดี๋ยวกันใจเย็น
ไหนนะ
ไอ้ไอ้สั้นมา
ห้า
อืมไม่ค่อยเท่าไหร่
ตึงไงนะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ดี
เออไม่เพื่อ
ออกหนักนิดนึง
เออมึงอย่าทำได้เดี๋ยวขึ้นแน่
กูไปเวลาไป
อืมนัวแทงหัวแล้ว
นี่เราต้องใช้วิธีการเล่น
เวลาไว้เร็ว มึงหมัดกลับแล้วนุ
หมัดยอมแล้วหมัดเราไปทำงานอย่างว่า
ว่าวกากนุลายธงชาติขึ้นไม่ได้
ไม่เพื่อมึงอย่าเล่นได้มึงอย่าเซียน
ฮานุว่าวจุฬามึงเอียด
ไม่ต้องกลัวแทงดี
ฮานุ
ครับ
ดู
ว้าวแล้วมาบอลเลยไม่มีลมด้วยวันนี้บอลแหละ ไม่ต้องกลัวมึงหนักมึงอย่าเล่นจนได้นู่นแหละ เพราะมึงอย่าตึง เว้นทางให้เขาขี่รถมั่งเว้นทางให้เขาขี่รถมั่ง ไปเลยพี่ไปเลย เหยียบพุ่งมาต้องคอนเลย ขึ้นแน่มึงหนักติดมือมึงอย่าไม่ต้องกลัว ไม่ขึ้นหักได้คงชัดเลยไหม
ใช่
เออ
มา
ไม่เกินสามวันทุกคน
ไม่ลีลา มันไม่บางอย่าง
หมอมโอ้ตากล้องเปลี่ยนแล้ว
อ๋อเปลี่ยนแล้วกล้องง่ายนี่เด็กตากล้องนะ
กินลมหนักตัวนี้มึงหนักเออกินลมหนัก ต้องให้ลมพายุแบบ มันขนาดบนปล่อยเข็ดหมดสามเข็ดแล้ว
อันนี้อันนี้ลมไม่มียอมรับเนี่ยลมไม่มี
เออ มัน เบิร์นว่าเบิร์นของเราก็พัดหมด
เออ
แต่ขึ้นแล้วมันหนักขึ้นดีแล้วไม่ต้องแทงเองด้วย
กินดีแล้ว นั่นเลย
อันไหนอะปีกหักบางอย่าง
ถ้าแต่แองหัวทิ่มเลยนะนั่นนะ
เนี่ยตัวนี้มันมัน
เอาแล้ว
ส้มแล้วนะมันหนับส้มแล้ว ลมหมุนหมุนยุงนะเบอร์ นะ ในทุกคนตอนนี้ว่าจุฬากับว่าวงเดือนพบรักกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับบางอย่าง
สีสันเป็นยังไงบ้างบางอย่าง
น่าลองดู ลองสาวดู อ่าสาวให้ให้สายดู
ขนาดว่านั้น
เพราะมันเหยียดมือเนี่ยมาแล้วทุกคน รอ
มือดำหมดแล้วบางอย่าง
เป็นไงบ้างนะว่าโอเคไหม เราให้เจ้าของสาวมั่ง เอาให้เป็นลมไปดี บนด้วยสาวด้วยเอาไหน จุฬากับวงเดือนเอาไหนตอนนี้แค่เลย แค่คุณไหนโดนลมไหมมั่งวุฒิ หุ้ยของเราโดนนะมั่งนะ ครับ
วัดต้อยบังเอียด
โอเคอุ้ยแรงไหมของเราปาแรงไหม สุดยอด มึงนับเก็บแล้วเหรอ ขึ้นดีเกินใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเก็บแล้วเก็บแล้วโอ้
เก็บแล้วเดี๋ยว
ลมหมดลมหมด
ลมมัน
อืม พาแข็งหนักเลยเนาะ
แข็ง
มือโหไปแล้วมึงเนี่ย
มือหกมาแล้ว
จากไอ้ทันนั่นแต่ว่าอัน อย่าสาวที่เดียวเดี๋ยวมันคดมันคด ดูดูดู ดูดูว่ารอบนี้จะหักไหม เฮ้ยเฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้นเฮ้ยเฮ้ย วงเดินกับจุฬา วงเดินกับจุฬา ถึงมือไหมมังหนับรอบนี้ เราเราแก้ฉายได้ออกแล้วนะ เราแก้ฉายตรงแล้วนะ รอบนี้น่าจะถึงมือมังนับ ตัวใหญ่มันก็จะยากหน่อย อุ้ย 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 เว้ย เว้ยรอบนี้มาอย่างรอว่ะเฮ้ยเจ๋งเป้งไปเลยเดี๋ยวดูของบังเอียดบังมุดจะ บังมุดจะได้ไหมไหนอะ เอฟ ซี บังเอียดอะ เว้ยขึ้นร้อยจังอะว่าใครอะ เว้ย โอ้ยขึ้นร้อยมากขนาดไม่มีลมนะคน สุดยอดเฮ้ย หนูบังหนาบว่าบังเอียดทำไมลูกเด็กหนูอะไรหนู พาวัวหนู เอฟ ซี มันมือขึ้นร้อยไหม ขึ้นร้อยไหม บอกบอกบอกคนแรกที่ว่าว่าบังเอียดทำสุดยอดไหม
ยอดเลย
เจ๋งเป้งไหม
เจ๋งเป้ง
เอ้ย